สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ใกล้กับ ภูเขาแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ เป็นสวน กล้วยน้ำว้านะครับ ที่ปลูกเอาไว้นะครับ นี่ ต้นกำลังสวยอยู่เลย ใกล้กับภูเขานะครับ เดี๋ยวจะพา ชมกล้วยน้ำว้านะครับ นี่ สวนกล้วยน้ำว้า บรรยากาศตอนนี้ ตอนเช้านะครับ บรรยากาศตอนเช้า เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดู โอ้ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไป ในสวนนะครับ มีหน่อด้วยนะครับ มีหน่อกล้วยด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาชมหน่อกล้วยนะครับ นี่ หน่อกำลังสวยเลยนะครับ ตัดแต่งด้วยนะ ตัดแต่ง หน่อไว้ด้วยแล้ว แล้วเขาก็ แทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ สวยๆ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึง ตรงนี้ละ ประมาณ ครึ่งไร่ ประมาณครึ่งไร่นะครับ เดินมาถึงตรงนี้ละ จะเป็นสวนกล้วยน้ำว้านะครับ นี่มาดูต้นนี้ ต้นนี้สวยมากเลย ต้นนี้สูงด้วย นี่ ต้นนี้สูงแล้วนะครับ นี่ต้นนี้ก็สูงนะครับ ต้นนี้ นี่ ดูหน่อเขานะครับ ดูหน่อเขา นี่ หน่อสวยนะครับ แตกหน่อแตก นั่นออกมาเยอะเลย นี่ เดี๋ยวจะให้ดูภูเขานะครับ นี่บรรยากาศดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชม ฝั่งนี้นะครับ ชมฝั่งนี้ ตรงนี้จะมีหญ้ารกหน่อยนะครับ นี่หญ้าจะรกหน่อยตรงนี้ เราจะให้ดูแนวนี้ นี่ต้นกล้วย ของเราจะปลูกเป็นแนวไปเรื่อยๆนะครับปลูกเป็นแนวไป นี่ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ